การสร้างสีสันการทำหน้าที่ เมื่อมันเสร็จสมบูรณ์ในการแสดงอย่างครบถ้วนตามสัญญาว่าจ้าง ศิลปินก็มีเกียรติ ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ว่าจ้าง ที่ให้ไปสร้างความสุขให้ท่านผู้ชม ศิลปินบ่ต้องการที่จะมาทะเลาะหรือหาเรื่องกับผู้ว่าจ้าง หรือแฟนๆผู้ใดทั้งสิ้น สำคัญคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกว่าเจ้าภาพหรือว่าหมอลำหรือท่านผู้ชมก็เป็นคนคือกัน มีความเป็นมนุษย์ซ้ำกัน ที่สิบ่มักผู้ใดมาข่มเหงหรือรังแก หรือโดนด่าโดยบ่มีเหตุผลแม่นสิออกมาว่าโตเจ้าของเว้าดีบ่ดีนะครับ นั่นคือการที่คุณไปเว้าแล้ว มีหลายๆคนอยากให้ออกมาชี้แจง คุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน คุณต้องฮู้ว่าคุณเว้าอีหยังไป มันต้องรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเจ้าของเว้า แล้วก็มีคนนะครับ ได้ออกมาเว้าเด้อเรื่องนี้บอกว่าให้ออกมาเนี่ยมาชี้แจงแถลงไข หรือว่าสิ่งที่เว้าไปนะมันถูกบ่บอสโจนะครับ เพิ่นได้โพสต์หรือว่าแชร์ข้อความที่มีคนนะเอาประเด็นนี้ออกมาเว้าเนาะครับเนาะว่าสิ่งที่เว้าไปมันเป็นจังใดเพิ่นว่าชี้แจงหยังมีแต่ขึ้นเวทีอีกวง แล้วก็มาว่าเติมอีกห้องก็พอนี่ล่ะเงืดหลายผู้หลักผู้ใหญ่ทางใดเนาะลงมาเหลียวแลนะครับ ไปเว้าคณะอื่นอีกคือกันครับว่าโอ้ยถ้าเป็นแบบนี้สิบ่จ้าง นั่นคือคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านบ่จ้างกับบ่ต้องจ้างครับ มันอยู่ที่ท่าน หรือว่าในหมู่บ้านกรรมการในหมู่บ้านมีบ่มักหรือบ่มักจังใดฮู้จักโตเจ้าของบ่ว่าทัวร์ลงไปเว้าแล้วมันถูกต้องบ่สิไปเว้าใส่อารมณ์ตามความชอบของตัวเจ้าของ มันบ่แม่นครับเว้าแล้วผลกระทบกลับมาเป็นไงครับ feedback กลับมามันดีบ่หาเสียงบ่หาเสียงล่วงหน้าติฮู้บ่ว่าคนว่าเพิ่นสาวน้อยนี่ถือว่าเป็นวงที่ให้เกียรติศรีสะเกษเป็นอย่างมากเลยครับ เพิ่นไปทำการแสดงอยู่ศรีสะเกษนี่บักอย่างหลายเด้อครับ เพิ่นได้เฮ็ดเพลงโชว์ศรีสะเกษขึ้นมา เพิ่นให้เกียรติครับ แต่บางคนบ่ให้เกียรติเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกครับ แต่ว่าก็ว่าเพิ่น สัญญาที่มีอยู่ ไปเซ็นหาอีหยังครับ เซ็นหาวิมานหยัง บ่เซ็นฮอดเที่ยงครับ ถ้ามักจั่งซั้น ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเจ้าของไปเซ็นครับ กติกามันมีอยู่ครับ เอกสารเพิ่นเอามาให้เห็นแล้ว หรือว่าจำตัวเจ้าของไปเซ็นบ่ได้ว่าเซ็นเท่าใดจั่งใด แล้วสิมาเว้าตามอำเภอใจ เอาตามใจตัวเจ้าของ มันเป็นไปบ่ได้ครับ อย่างที่ว่าล่ะครับ หลายๆ คนว่าเลยว่า คุณมีวุฒิภาวะพอบ่ในการเว้าแบบนี้ ถ้าหากเว้าแล้ว ท่านว่าถูกต้อง ท่านก็ต้องออกมาชี้แจงให้คนอื่นเห็นครับ ผมเว้าถูกแล้ว สัญญาผมถูกต้อง เอาออกมาครับ งัดหลักฐานออกมาว่าท่านเว้าถูกต้อง บ่แม่นว่าสิเว้าแล้วเลย คือหมาตดนี่ มันบ่แม่นครับ ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้าครับ ซึ่งบอสโจเพิ่นมาเห็นแล้ว สัญญานี่มันคือสัญญาเพิ่นได้เซ็นแล้ว เพิ่นเอามาถึงตี 5 เพราะเพิ่นต้องเดินทางครับ ไปจังหวัดอื่นมันไกลครับ หลายร้อยกิโล บ่แม่นว่าแล่น 10 นาทีฮอด เพิ่นต้องกะเวลาครับ สิรับงานมื้อนี้ มื้ออื่นไปแสดงไส มันต้องทันเวลา ส่วนสิตั้งเวทีแล้วครับ ส่วนสิเก็บแล้ว หรือว่ามันเก็บคราวเดียวแล้วครับ มันบ่แล้วง่ายปานนั้นครับ คุณเห็นบ่ นั่นแหละครับ ออกมาชี้แจงครับ ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ดอกครับ เว้าไปแล้วอย่ากลืนน้ำลายตัวเองครับ มีหยังคุณเว้าผิดบ่ผิด คุณออกมารับผิดชอบ คุณผิดคุณก็ขอโทษขออภัยครับ สังคมเขาอาจสิยอมรับ หรืออาจสิให้อภัยได้ เงียบหายบ่ครับ คุณว่ามันแม่นบ่ ไปเว้าไปว่าแล้ว ไปตำหนิคนอื่นแล้ว ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว ท่านอย่าเว้าเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่ผู้อื่น แม่นคุณบ่จ้าง คนอื่นก็สิจ้างครับ บ่ได้เดือดร้อนปานนั้นดอกครับ งานเพิ่นแต่ละมื้อนี่ครับ คุณต้องจองนะครับ บ่แม่นว่าข้อยอยากได้มื้อนี้ เอามื้อนี้ มันบ่แม่นครับ แต่คุณบ่จองล่วงหน้า บ่มีทางครับ คณะใดก็ตามครับ หมอลำนั่นนะ ถ้าว่าเจ้าของแน่นะ สร้างวงขึ้นมาแข่งขันกับเพิ่นครับ มันสิมีบ่ครับ ความสามารถในการเฮ็ดแบบนี้ มันได้ง่ายๆ บ่ครับ ส่วนสิสร้างหมอลำแต่ละวงได้ บ่แม่นว่าตั้งมื้อสองมื้อแล้ว มันมีชื่อเสียงโด่งดังเลย สั่วเพิ่นสิสร้างความน่าเชื่อถือ สั่วสิดังขนาดนี้ โดนปานใดครับ กี่ปีแล้ว สิล้มแล้วกะมี จนฟื้นขึ้นมานี่ครับ อย่าสว่าเจ้าตั้งขึ้นแล้วมันดังเลยครับ มันบ่แม่นครับ ศิลปินเนี่ยสั่วสิดังนี่ มันบ่เป็นง่ายๆครับ สั่วสิเพิ่นมาได้ตั้งมาตั้งกี่ปีแล้วครับ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นหยังเพิ่นอีก เจ้าไปตั้งแข่งกับเพิ่นเลยครับ แล้วก็ไปทำการแสดง เจ้าก็บอกเลยครับว่าแสดงฮอดเที่ยง ลองเบิ่งนะครับว่าเจ้าเฮ็ดได้บ่ บางเทื่อเนี่ยเขาเรียกว่าการเห่า ดีแต่ปาก มันบ่แม่นเด้อครับ เว้าแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ได้ครับ ปีหน้าเจ้าจ้างผู้ใดสิเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนั่นรอเบิ่งแน่ว่า เขาสิแสดงฮอด 9 โมงบ่ เบิ่งนะครับ นำหน้าแบบนั้นสิมีความสามารถเฮ็ดได้บ่ ลองเบิ่งโลดครับ คิดว่าแน่เฮ็ดเบิ่งครับ ความสามารถขนาดใดครับ ว่าตัวเจ้าของแน่นี่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี่ที่แน่จริงนี่ ลองเลยเด้อครับ ผู้ใดใกล้ๆเบิ่งเลยครับ งานปีหน้านี่สิคณะใดมา แล้ว 9 โมงเช้าเพิ่นจั่งเลิกเล่น สิเบิ่งครับ มีหยังใช้แต่อารมณ์ตัวเจ้าของ บ่ถูกบ่ควรครับ เมาบ่ครับ ช่วงนั้น ก่อนสิแจ้งน่ะ ถือว่าหนักแล้วบ่ เว้าให้คนฮู้หลายๆ มันดีบ่ครับ ประจานตัวเองครับ คิดว่าตัวเองถูก รอเบิ่งครับ ความสามารถปีหน้าเด้อครับเด้อ ว่าเพิ่นสิจ้างผู้ใดมา ผู้ใดละมาแล้ว ถ้าบ่เฮ็ดเขียนสัญญาไว้นะ คืนโลดครับ นั่นล่ะครับ ผู้ใหญ่บ่ได้ใหญ่กว่านี่นะครับ เขาเลือกมา คุณก็ต้องฟังครับ นั่นคือประชาธิปไตย จำไว้นะครับ